สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องบอมน้องยูกับช่องน้องแฝดบอมยูเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ก็คือหลังจากที่เฮาได้ไปซอกมาเนาะ ได้ไปซอกไปหามา แล้วก็พากันมาซ้อมเนาะ แล้วก็นี่ก็คือส่วนที่เฮาแบ่งจะไปให้ข้างเฮือนเนาะ ก็
ข้างบ้าน
แม่น ก็คือแม่บัวเนาะ จะไปแบ่งให้เพิ่นกินนำเนาะ นี่ ส่วนทุกคน นี่ก็คือส่วนที่เฮาซ้อมแล้วเนาะ
ส่วนที่เฮาซ้อมแล้วเนาะ คือบอกได้เลยว่าเฮาแยกกันเนาะ คืออันนี้คืออันตัวกลางเลย อันนี้ก็คือตัวที่เล็กๆ หน่อยนึงเลย ตัวนี้คือดอกจูมเนาะ
แม่น ทีแรกเฮาก็ว่าสิเอาไปขายเนาะ ทีแรกเฮาก็ว่าสิไปขาย แต่ว่าโทรหาแม่ อ้างแม่ค่ะทุกคน แม่ก็เลยว่า โอ้ บ่ต้องเอาไปขาย แม่เพิ่นว่าจังได๋ก็
แม่อยากแฮง อีกวันอาทิตย์ อีกวันอาทิตย์อีแม่สิกลับแล้ว เพิ่นว่าสิเด้ เฮาก็เลยว่าสิบ่ได้เอาไปขายเนาะ สิจ่งใส่ตู้เย็นไว้ เพื่อแม่มาเนาะ เอาตัวจุ่มๆ ไว้ตู้เย็นไว้
จ่งไว้ตู้เย็นไว้ มันก็สิบ่เน่า แล้วก็สิบ่เหี่ยวเนาะทุกคน เอาไว้ตู้เย็นไว้ แล้วก็ถ้าแม่
ไว้ถ้าแม่
เฮ็ดให้แม่กินอีกเนาะ
แต่คือส่วนมื้อนี้เฮาก็สิมาแกงกินเนาะน้องบอมเนาะ แล้วก็สิเอาไปให้เพิ่นแน่ เพราะว่า
อันนี้
ไปแบ่งเพิ่นกินนำ
เฮาบ่อยากแบ่งตัวแกงให้เพิ่น ก็คือย่านเฮาเฮ็ดแกงแล้วบ่ถูกปากเพิ่นนะทุกคน ก็เลยจะเอาให้เพิ่นไปแกงเองเนาะ ย่านบ่ถูกรสปากของ บ่ถูกรสชาติ บ่ถูกรสชาติของเพิ่น ก็เลยจะให้เพิ่นแกงเอง เดี๋ยวเฮาสิเอาอันนี้ไปซัก ทุกคนจะสงสัยเนาะว่ามันบอกเอาสิ่งไว้เฮ็ดหยัง
เอามาชั่ง ย่านบ่ฮู้ว่าได้หลายบ่ได้หลาย
ว่าได้จักโลเนาะ ก็เลยเอามาชั่งเบิ่ง เดี๋ยวเฮาจะเอาอันนี้ไปให้เพิ่นก่อนนะทุกคน ว้าว นี่ หลังจากที่เฮาซ้อมแล้ว แล้วเฮาก็ได้เอาไปล้าง
เอาไปล้าง เนาะ นี่หน้าตาลักษณะล้างมาก็ประมาณนี้เนาะทุกคน
เฮาจะมาแกงเนาะบัดนี้เนาะ
เฮาจะมาแกงเห็ดกิน
บ่ทันได้แกงกันเนาะ
ฮ้อนๆ กินกับข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง
นี่คือมะเผ็ดแห้งกับมะเผ็ดดิบเนาะ เฮาจะเอาใส่อยู่ที่หม้อนี่ เมื่อกี้นี่น้องบอมลงทิ่มอันหัวสีไข่ใส่แล้วเนาะ
เอาหัว เว้าละลงทิ่ม เอาหัวสีไข่ใส่เลยว่าซั่นเด้ <laughs> เอาหัวสีไข่ใส่แล้ว
จะมาตองปลาแดกใส่เนาะ นี่ปลาร้าสูตรเล็ดเคล็ดลับของเรา ต้องเอาปลาร้าใส่ถึงจะอร่อยนะคะ
ล่าสุดคือได้ เอ้า กุกมาหนึ่ง <laughs> คือได้ใส่โคมเนาะ บอกไว้เลยพี่น้อง คือมื้อนี้สิกินให้คักๆ ให้อิ่มๆ เบิ่งเนาะ น้องบอมเนาะ กินให้สมใจเลย คือบอกไว้เลยว่าเฮาอยากเห็ดตาบมาโดน เห็นเขาออกสองชุดแล้วเนาะ ชุดนี้คือชุดที่สองแล้วน้องบอมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผงชูรสจ้า แล้วก็เกลือ ได้ใส่หลาย ได้ใส่น้อยแซ่บน้อย ได้ใส่หลายๆ โลด เพิ่นว่าอีก
นี่คือผงชูรสและก็เกลือ เอาเกลือใส่กับเอาใส่ธรรมดาเนาะ ประมาณสองบ่วงเนี่ย เพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวจักหน่อยเฮาให้มันฟด เฮาก็จะลองซีมเบิ่งก่อนเนาะ แล้วเฮาก็จะมาเอาเห็ดตาบใส่ นี่ทุกคน หม้อก็ฟดแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาปั้นก่อนเนาะ เพราะว่าน้ำอยู่หม้อหลายโพด เฮาใส่น้ำหลายโพดเนาะ ไผที่ใส่น้ำน้อยก็บ่ปั้นก็ได้เนาะ แต่ว่าเฮาจะขอปั้น เพราะว่ามันน้ำจะเยอะ ถ้าไม่ปั้น อย่าว่ากินขี้มือนะ ล้างมือมาจะดีแล้วนะ
ບອກໄດ້ເລີຍວ່າເຕັມໝໍ້ຈ້າພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນນະ.
ນະ
ແກງແຊບໆ ຮ້ອນໆ ແກງຂົມໆເນາະ.
ບໍ່ຂົມແຮງປານໃດ ກິນຂົມ ບໍ່ມັກຂົມ.
ນີ້ຄືເຕັມໝໍ້ເລີຍເນາະ ເຕັມໝໍ້ໃຫຍ່ໜຶ່ງ. ສົມແຊບຂະໜາດ ກິນຄັ້ງແລກຂອງປີເນາະ. ດຽວໃຫ້ເອົາຝາໝໍ້ມາປົກແລ້ວໃຫ້ຟົດໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວເຮົາຊິມີເຄັດລັບຜັກໃສ່ເນາະ.
ວ້າວ ນີ້ກໍຄືຜັກນາງເລີດເນາະ ຜັກນາງເລີດ.
ຄືໝໍ້ເຮົາກໍໄດ້ຟົດແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ເຮົາກໍຊິເອົາຜັກນີ້ ຍອດໝາກແຂ້ງຂົມຄ່າ ຄືເຂົາເອີ້ນວ່າລີອັນ
ບາງຄົນກໍເອີ້ນໝາກອັນໝາກໄສ.
ເອີ ບາງຄົນກໍເອີ້ນວ່າອັນໃດເກາະ ໝາກອັນໃດເກາະ
ເຈົ້າແຄ
ບໍ່ ຝັ່ງໄທເອີ້ນຫັ້ນນະ ໝາກຂີ້ເຫຼັກຊິວະ. ໝາກອະໄລອະ ດຽວຈະຂຽນໃຫ້ເນາະທຸກຄົນ. ໝາກ ມັນເປັນຈະໝາກເປັນນ້ອຍໆ ອ່ອນ ອັນໃດເກາະ ມະລະ ມະລະ
ມະລະຂີ້ນົກ.
ເອີ ມະລະຂີ້ນົກ. ແມ່ນລະ ໝາກມະລະຂີ້ນົກ.
ໃບນາງເລີດເນາະ.
ເຮົາເອົາຍອດໃບມະລະມາໃສ່ເນາະ ນີ້ຊິເອົາໃສ່ໝໍ້ໄປນຳ ຄືມັນຈະອອກແບບຫວານໆ ຂົມໆ ຫວານເຫັດປວກ ແລ້ວກໍຂົມຍອດມະລະເນາະທຸກຄົນ.
ນີ້ ດຽວໃຫ້ມັນຟົດແປັບໜຶ່ງ ແລ້ວເຮົາກໍຊິປົງລະ.
ບໍ່ຢາກໃຫ້ຂົມແຮງ ປົງເລີຍຊະ ວ່າຊັ້ນ. ນີ້ ໃກ້ລະ ນີ້ເຮົາກໍຊິມາຕັກກິນເຂົ້າແລງ ກິນເຂົ້າເຢັນນຳກັນເລີຍເນາະ. ຈະມີສາມພໍ່ລູກ ແລ້ວກໍຊິແບ່ງໄປໃຫ້ເພິ່ນເນາະ. ຕອນນີ້ນ້ອງບອມກັບນ້ອງຢູກໍໄດ້ແກງເຫັດປວກແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ ໂອ້ຍ ຫອມ
ນີ້ເນາະ
ຫິວຂ້າວເລີຍຄ່ະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຊິເອົາຖ້ວຍນີ້ໄປໃຫ້ເພິ່ນເນາະ ຖ້ວຍຂອງເຮົາ.
ໂອ້ຍ ເອົາແກງໄປໃຫ້ເພິ່ນ ເອົາຖ້ວຍຂອງເຮົາໄປໃຫ້ເພິ່ນ. ໂອ້
ເອົາແກງຖ້ວຍນີ້ໄປໃຫ້ເພິ່ນເນາະ ໄປປຸງວ່າເພິ່ນຊິແຊບບໍ່. ຄືແກງເຫັດປວກນີ້ຄືຫາແຕ່ອອກໃໝ່ໆ ມື້ນີ້ຄືເປັນປີແລກ ມື້ແລກເລີຍເນາະ ທີ່ອອກເນາະ. ໄປ ດຽວເຮົາໄປໃຫ້ເພິ່ນກັນເລີຍເນາະ. ເອົາແກງເຫັດມາໃຫ້.
ໄດ້ຫຼາຍ ໄປເປັນຖ້ວຍກ່ອນ.
ເກືອບວາງຈານ ຄືວ່າເອົາມານຳກັນສອງຄົນ ເອີ ເອົາມານຳກັນ ຄືວ່າຈັບອັນນັ້ນ. ຊີມເບິ່ງເດີ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິແຊບບໍ່. ຫາເອົາກິນໄດ້ຕິ ເອົາຜັກຂົມໃສ່ນຳ.
ເປັນຫຍັງ?
ເອົາຜັກຍອດອັນໝາກແຂ້ງຂົມ.
ກໍມື້ອື່ນຈະໄປສົ່ງໃຫ້ເດີ.
ເອີ ມື້ອື່ນກ່ອນກໍໄດ້. ເອີ
ຂອບໃຈ ແຕ່ລະ
ໂດຍ ໂດຍ.
ຍັງວ່ານີ້ ງຽວໆເລີຍ.
ໝົດລະ. ຕອນນີ້ກໍຄືແຕ່ງອາຫານແລ້ວເນາະ ຊິມີແຈ່ວ ແລ້ວກະມີແກງເນາະ ເອີ ແກງຜັກ ເອີຍ ແກງເຫັດເນາະ.
ແກງຜັກກໍໄດ້
ຜັກກໍມີຜັກ
ໃສ່
ເອົາ ອີພໍ່
ຜັກໃສ່
ກິນອັນນີ້ ເອົາຊິມາໃຫ້ນີ້. ແບ່ງກັນໄດ້ ພໍ່ເອົາ
ປັ້ນເຂົ້າໜຽວເນາະທຸກຄົນ ປັ້ນເຂົ້າໜຽວ ແກງເຫັດຕາບ ໂອ້ຍ ແຊບ.
ແຈ່ວແດງ ຢ່າລືມແຈ່ວ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນເນາະ ມາກິນເຂົ້າແລງນຳກັນ ກິນເຂົ້າເຢັນ ສາມພໍ່ລູກເໝືອນເດີມເນາະ ແມ່ຍັງບໍ່ມາ.
ກໍຄື
ແຊບບໍ່?
ທຸກຄົນ ອາດຈະສົງໄສວ່າຄືບໍ່ເອົາໄປຂາຍ ກໍຄືເຮົາຈົ່ງໄວ້ຖ້າແມ່ເນາະ.
ແຊບບໍ່ພໍ່? ແມ່ບອກວ່າອີກ 4-5 ມື້ແມ່ຊິມາ ແມ່ຢາກແຮງ ຢ່າເອົາໄປຂາຍເດີ. ເຮົາກໍເລີຍວ່າເກັບມ້ຽນເນາະ ເກັບດອກຈູມມ້ຽນ ຄືດอกຈູມຫັ້ນ ເອົາໄວ້ແບບນານໄດ້ເນາະທຸກຄົນ. ຖ້າເອົາດອກບານໄປມ້ຽນຄືເນົ່າ ເຮົາກໍເລີຍວ່າເກັບດອກຈູມມ້ຽນ.
ກໍໝົດເລີຍເນາະ.
ແມ່ເພິ່ນຫັ້ນໝໍ້ໄຟໝົດ ແຕ່ແມ່ເພິ່ນໄປເອົາລະເຄື່ອງກວດ ເພິ່ນເອົາເປັນເດີ.
ອັນນີ້ ບອກເວົ້າວ່າ ປະດົງ ປະເລົ່າ ໄປຫາໝໍຫັ້ນບໍ່ເປັນເດີ ມີຄົນເຮັດໄດ້.
ເຮົາໄປເຮັດຢູ່ຄືເຂົາ ເຮັດກໍບໍ່ໄດ້.
ໄມ່ໃສ່ບໍ່ເບິ່ງເຂົາວ່າ
ມື້ອື່ນໄປຊ້ອນບໍ່?
ຊ້ອນອັນນີ້ລະ
ໄປພວກເຮົາ.
ນ້ຳບໍ່ແຫ້ງດອກ ນ້ຳອອກບໍ່ປານ
ເຮັດນ້ຳອອກບໍ່?
ນ້ຳຫ້ວຍລະ
ມັນຈະອອກບໍ່? ພໍຕົວຂວາງເຮົາໄປຊອກມາ ປານນີ້ກໍຊິເຍີເນາະ.
ເປັນຂາໄປໝົດລະ.
ແລ້ວ
ມັນກໍເປັນໂລ່ງໆລະ.
ໂຕເປັນຂາ ໂຕເຍີຫັ້ນເປັນຕີນໝົດລະ. ໂຕເຍີຫັ້ນມັນນ້ຳເລິກ ຕອນນັ້ນຄືກູກັບອາລາໄປ ມັນຢູ່ກອງພຸ້ນ.
ເດ້ ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ໂຕນ້ອຍຫັ້ນ.
ໂອ້ຍ ເປັນແລ້ວ.
ພວກກົບຕົວ ໂຕນ້ອຍໜຶ່ງ.
ເປັນເຂົ້າປ່າໝົດລະ.
ມັນເຍີໄວປານນັ້ນນະ.
ວ້າ ອາທິດດຽວນີ້ມັນໄປລະ.
ຍັງບໍ່ຮອດອາທິດ.
ລອງຊວນອາລາກ່ອນ.
ວ່າຄືໄປມື້ວັນນີ້ວ່າ
ເຮົາໄປມື້ວັນອັງຄານ. ວັນຈັນຊັ້ນບໍ່ເນາະ? ວັນອັງຄານ.
ມື້ອ້າຍໄປສອນມາໃຫ້ນ້ຳມັນຕິດຫັ້ນ.
ວັນອັງຄານເອີຍ ມື້ວັນເດັກຫັ້ນ.
ມື້ວັນຄ່ຳ.
ມື້ວັນເດັກ ມື້ຕໍ່ມາເຮົາ
ວັນເດັກມັນວັນພຸດກໍ
ເອີ ເຮົາໄປເອົາກ່ອນວັນພຸດມື້ກໍເທົ່າວັນອັງຄານ.
ເບິ່ງອັນເດີ.
ອໍ ຄຳໜຶ່ງ.
ເຮົາໄປເອົາມື້ວັນທີ
ມື້ນັ້ນນະ ມື້ນັ້ນນະ
ມື້ວັນທີ 31 ເຮົາໄປເອົາ.
ແມ່ບອກຄຳຈັນໂທ ແລ້ວວ່າ
ໄຟຟ້າດັບເນາະ. ລ່າສຸດພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າບໍ່ໄດ້ຈ້າ ໄຟຟ້າດັບເນາະ ຄືໝໍ້ຍົກຂອງເຮົາຫັ້ນບໍ່ກຸ້ມເນາະທຸກຄົນ ເປອີກລະ ເປອີກລອບສອງ ເຮົາກໍເລີຍວ່າໄດ້ກິນ.
ປົກກະຕິແມ່ນ 10 ໂມງ 11 ໂມງ.
ປົກກະຕິນີ້ເດິກໆຈະດັບເນາະ ຊ່ວງນີ້ຄືແບບບຶດດຽວດັບ ບຶດດຽວດັບ ບໍ່ໄດ້ສາກອີ່ຫຍັງເນາະ ມີແຕ່ໄຕ້ໄຟຊື່ໆ ສອງດອກ ໄຕ້ໄຟສອງດອກລະ ສາກ 2 ຊົ່ວໂມງ ໄຕ້ 2 ຊົ່ວໂມງ. ວ່າແຕ່ເຮືອນເພິ່ນ ເຮືອນເພິ່ນດັບ ເມື່ອກີ້ເຮືອນເພິ່ນບໍ່ມີໄຟວ່າຊັ້ນ ເຮືອນຕົວເອງກໍບໍ່ມີ. <laughs> ເຫຼືອແຄ່ເຮືອນຫຼັງດຽວທີ່ມີໄຟຢູ່ຕອນນີ້ເນາະ. ເຮືອນສາມຫຼັງຄືເຮືອນຫຼັງດຽວທີ່ມີ ເຮືອນອີກສອງຫຼັງຄືໄຟຟ້າດັບ. ດຽວຂໍຕົວກິນເຂົ້າກ່ອນເນາະ ບໍ່ມີໄຟງົມມືດກິນບັດນີ້ນະ. ກິນເຂົ້າເກືອບບໍ່ແລ້ວຈ້າພີ່ນ້ອງ. ຄືຫຼັງມື້ກີ້ເນາະ ເຮົາກຳລັງກິນເຂົ້າ ຄືໄຟຟ້າດັບເນາະ ປາໄດ້ໄຕ້ໂຄມແບບກະທັນຫັນ. ແລ້ວຕອນນີ້ກໍຝົນກຳລັງຊິຕົກອີກ ຄືເຮົາກໍກຽມຕົວຢ່າງດີເນາະ ໄຕ້ໂຄມຈັບໃສ່ຫົວໄວ້ ເພາະວ່າແນ່ນອນໄຟຟ້າເຮືອນເຮົາຕ້ອງດັບແທ້ ເພາະວ່າເຮືອນນ້ອງແຝດບໍ່ທັນມີໄຟຟ້າເນາະ ຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ໝໍ້ຍົກ ຫຼື ແຜ່ນໂຊລາເຊວໄຕ້ເນາະ. ເຮືອນສາມສີ່ຫຼັງຢູ່ນີ້ແມ່ນໃຊ້ແຜ່ນໂຊລາເຊວໄຕ້ໝົດເນາະທຸກຄົນ. ໂອເຄເນາະ ເຮົາກໍແກງເຫັດຕາບກິນ. ຕອນນີ້ພໍ່ກຳລັງລົມແມ່ຢູ່ເນາະ ແມ່ໂທມາເນາະ ໂທໄປຫາແມ່ ແມ່ໂທມາ <laughs> ໂທໄປຫາແມ່ ໄປຖາມອາການແມ່ເນາະ. ແມ່ວ່າໄຄຫຼາຍເຕີບແລ້ວ ໄຄກ່ອນຢູ່ບ້ານເນາະ ກິນເຂົ້າກໍແຊບແລ້ວເນາະ ແມ່ວ່າຊີ້. ໂອເຄນະຄະ ຄລິບນີ້ເຮົາສອງຄົນກໍຈະລາໄປກ່ອນເດີ. ເຮັດແກງເຫັດຕາບສູ່ພໍ່ກິນເນາະ ກະແຊບແຮງເນາະ ຄັ້ງແລກຂອງປີແຊບເລີຍ ຕິດແຕ່ວ່າໄຟຟ້າດັບ ຕົກໃຈແຮງ ກຳລັງກິນເຂົ້າແຊບໆ ໄຟຟ້າດັບແປັບບໍ່ໜຶ່ງເນາະ. ໂອເຄ ຄລິບນີ້ກໍຂໍຝາກພີ່ໆ FC ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຄອບຄົວນ້ອງແຝດເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາກໍຈະລາໄປກ່ອນເນາະ ໄວ້ເຈີກັນຄລິບໜ້າເນາະ ບາຍບາຍ.